เมนูไข่พะโล้นะครับ เป็นที่รู้จักกันดีและก็ชื่นชอบในสมัยเด็กๆใช่ไหมครับ กับเมนูนี้ครับพะโล้แห้งสามชั้นไข่นกกระทาครับ เราไม่เอามาลำพบทอยู่นะครับ มาตั้งกระทะใส่น้ำมันกันเลยครับสามเกลอลงไปผัดให้หอมก่อนครับสามเกลอก็มีกระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกนะครับ ผัดจนหอมแล้วก็ใส่ หอมแดงลงไปครับหอมแดงซอยลงไปผัดต่อเลยครับกลิ่นของหอมแดงเนี่ย ดีมากๆเลยนะครับ ใช้ไฟเบาผัดไปเรื่อยๆนะครับระวังไหม้แล้วก็ตามด้วยหมูสามชั้นเลยครับลงไปผัดต่อครับ เอาให้หมูสามชั้นสุกให้หมดเลยครับเขาจะได้ไม่คาวนะครับ ต่อไปก็ตามด้วยเครื่องพะโล้เลยครับ อบเชยครับ โป๊ยกั๊ก ผงพะโล้ครับ นี่แหละครับแล้วก็เริ่มผัดต่อเลยครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับเพิ่มความหอมเลยแหละครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวต่อไปเลยครับ อยากหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่เลยนะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำครับ เพิ่มสีสัน ให้สวยงามครับผัดต่ออีกเล็กน้อยให้น้ำตาลปี๊บของเราละลายให้หมดเลยนะครับแล้วก็เครื่องทุกอย่างเข้าไปเคลือบอยู่ที่หมูสามชั้นครับ ส่งกลิ่นหอมของเครื่องพะโล้ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ เติมน้ำเปล่าเข้าไปอีกเล็กน้อยครับ เชฟได้พิมพ์ส่วนผสมไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์เก็บไว้นะครับ ผัดต่อกันเลยครับ น้ำเดือดขึ้นมาแล้ว เราจะผัดให้แห้งเลยครับคราวนี้แล้วก็หมูสามชั้นของเราก็จะมีความนุ่มแล้ว ใส่ไข่นกกระทาเพิ่มเข้าไปครับเพิ่มความอร่อยครับหรือใครไม่มีหายากก็เป็นไข่ไก่ตามสะดวกเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะผัดจนกว่าจะแห้งเลยนะครับนี่แหละครับเริ่มแห้งแล้วไข่นกกระทาของเราก็มีสีสันขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมครับโอ้โหเริ่มน่ากินแล้วแต่ยังไม่พอเอาอีกสักนิดนึงให้แห้งกว่านี้อีกหน่อยครับ แห้งได้ที่แล้วก็ถือว่าเสร็จสรรพแล้วครับ น่ากินมากๆเลยนะครับคลุกกับข้าวสวยร้อนๆโอ้ย